เหรียญนี้ไม่ได้มีไว้ขายครับเหรียญนี้มีไว้ขิงครับผม
เทพซิ่งมีไว้เก็บมีไว้ขิงครับ ไม่มีไว้ขาย
เทพซิ่งมีไว้ขิงไม่มีไว้ขายครับ
หน้าทองคำเป็นหน้าทองคำสวยสู้ไม่ได้ก็ต้องลงไป
นี่ก็คือการประกวดพระนะครับระดับประเทศนั่นเองนะครับคือการประกวดพระนะครับเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดแล้วก็หลวงพ่อทั่วประเทศไทยเนี่ยมีการประกวดงานใหญ่อย่างนี้ปีละแค่1ครั้งนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมโยรัชดาจะพา FC ทุกคนนะครับเข้ามาดูบรรยากาศของการประกวดพระและการตัดสินพระและที่สำคัญเลยนะครับ FC ของโยรัชดาที่ส่งพระประกวดมีมากน้อยขนาดไหนไปดูกันดีกว่าครับ อะไรกันเนี่ยโอ้โหนี่คือหนึ่งใน FC นะครับที่เก็บสะสมเหรียญเทพซิ่งของเรานั่นเองนะครับต้องบอกว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บอย่างเดียวไม่ขายด้วยแต่จำนวนนี่สิสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเฉพาะวันนี้เนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เขานำมาในงานนี้นะครับเพื่อจะมาโชว์ให้ดูว่าเขาคือแฟนพันธุ์แท้ของเทพซิ่งนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับวันนี้
วิระเด่นพลครับ
โอ้โหทำไมวันนี้มางานนี้ดีกว่ามาทำอะไร
มาพบปะพี่น้องเทพซิ่ง
แล้ววันนี้เราเอาเหรียญที่เราเก็บสะสมโอ้โหผมบอกว่าวันนี้พี่วิลาเนี่ยเก็บพระทุกองค์ได้ดีมากเลย
ก็เห็นตั้งแต่วันแรกเปิดมาปุ๊บ บอกไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้วหมายถึงเราไปซื้อเขาแล้วเราก็จะไม่ขายแล้ว
ก็ซื้อมาแล้วลองเปิดดูว่ามันมีอะไรข้างใน
เอาแล้วทำไมไม่ขายเพราะอะไรอ่ะ
มันสวย
มันสวย มันสวยมันสวยตรงไหนเราชอบตรงไหนของเหรียญนี้ครับ
เปิดมาเนี่ยคือถามว่ามีคนสร้างแบบนี้ไหมอย่าง100 เหรียญเราจะเจอทองแดง20ฝาบาท20ส่วนลงยานวะอะไรพวกนี้จะเจอน้อยมาก ถามว่าส่วนน้อยมากที่เราจะเจอแบบนี้
อ๋อครับ
เปิดมาลุ้นละพัน
ครับ
เจอทองแดงหงายหลัง
หงายหลัง
แต่นี่คือเนื้อล่าง
พูดง่ายๆพูดคือทุกถ้าไม่ว่าจะเป็นเนื้อล่างเนื้อกลางเนื้อบนนี่ต้องบอกว่าสวยงามงดงามหมดเลย
ใช่
เอาจริงๆว่า ทองแดงรุ่นนี้ราคาแพงไหม
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเลยนะ
ใช่
เอาทั้งที่
ออก599ทองแดงนำเลิก599องค์นี้
องค์นี้599วันนี้ให้สัก 3,000 ขายไหม
ไม่ขาย
อ้าวเพราะอะไรทำไมไม่ขายอ่ะก็บอกทองแดงเนื้อมันเนื้อล่างอ่ะ
หาซื้อที่ไหน หาซื้อที่ไหน
พี่วิลาเนี่ย มีพระเทพซิ่งทั้งหมดกี่องค์ครับ
คร่าวๆ400
เข้า400 องค์ โอ้โหแต่เลี่ยมแล้วประมาณสักกี่ร้อยองค์ฮะ
140 องค์
เลี่ยมไปแล้ว140 องค์นะครับเอาเป็นว่าพี่วิลาเนี่ยต้องบอกว่าชอบในผลงานของเหรียญเทพซิ่งมากนะครับต้องบอกว่าผลงานการจัดสร้างรุ่นนี้เนี่ยถูกใจแกมากจริงๆนะครับรวมทั้งนะครับต้องบอกว่าแกไม่ได้มองว่ามูลค่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่แกมองว่าคุณค่าของการเก็บเหรียญความสวยงามอย่างเงี้ยมันคือคุณค่าทางจิตใจที่เขามีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พี่วิลาเชื่อและมั่นใจก็คือ พระรุ่นนี้จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของหลวงพ่อพัดนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่วิลานะครับที่วันนี้เอามาโชว์ของดีๆให้กับ FC ทุกคนได้เห็นนะครับครับพี่บอกชื่อพี่หน่อยครับแล้วก็วันนี้พี่มาจากไหนครับ
อ๋อผมชื่ออดุลชูเพชรสมบูรณ์ครับถ้าชื่อเพจก็อดุลพระนายช่างครับผมมาจากปรานบุรีครับผม
โอ้โหปานบุรี ขอโทษนะครับปานบุรีเขาไม่ได้ขับรถชั่วโมงเดียวนะครับขับรถกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
3 ชั่วโมงครึ่งครับ
3 ชั่วโมงครึ่งมาถึงนี่เลยหรือว่าพักโรงแรมครับ
อ๋อพักโรงแรมครับแล้วก็ตั้งใจมางานนี้เลยครับผม
โอ้โหดูสิครับดูสิครับ FC ดูสิครับนี่ต้องบอกว่าไม่รักงานนี้นะครับโอ้โหไม่มีโอกาสขับไกลขนาดนี้แน่นอนวันนี้มาทำอะไรครับงานนี้ครับ
ก็เอาเหรียญมาประกวดด้วยครับผม
โอ้โห
เอา MP1 มาประกวด ครับ
MP1 คืออะไรครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
MP1 คือเหรียญที่มีแค่เพียงหนึ่งเดียวนะครับ
อ๋อ
ผมครอบครองเพียงคนเดียว
หมายถึงว่าสร้างเหรียญนี้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของเพียงแค่คนเดียวนั่นเอง
ครับ คนเดียวครับผม
จะมีใครเหมือนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่อันทรงคุณค่ากันแล้วกันนะครับโอ้ตอนเช่ามานี่ ชอบเหรอหรือว่ายังไงครับถึงเช่าเหรียญนี้ครับ
ก็ดูจากรายละเอียดเนี่ยของพี่โยเนี่ยจะแตกต่างจากทั่วไปครับคือการใส่เพชรนะครับแล้วก็อัญมณีต่างๆในเหรียญ หลายๆแบบของพี่โยเนี่ย
ครับ
เป็นรายละเอียดที่สวยและคือกลมกลืนมาก
อ่า ใช่ครับ
ครับเหมาะสมมากครับ
ครับ
ก็ทำให้อยากสะสมมากยิ่งขึ้น
อ่า
จากเหรียญหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้มีประมาณ 60-70 เหรียญแล้วครับ
60-70 เหรียญ
ครับ
โอ้ my god พี่ครับ ถามจริงๆเลย ถ้ามีคนมาให้ราคาที่มากกว่าที่พี่เช่าพี่จะขายไหม
ถ้าณตอนนี้ยังครับ
ยังนะฮะ
อีก10 ปีค่อยคุยกัน
อีก10 ปีคุยกัน
เหรียญนี้ไม่ได้มีไว้ขายครับเหรียญนี้มีไว้ขิงครับผม
โอ้โหชัดเจนนะครับเขาไม่มีไว้ขายนะครับมีเอาไว้ขิงกันนั่นเองนะครับและคุณล่ะมีเหรียญไว้ขิงกันหรือยังนะครับเข้ามาเป็นบ้านเดียวกับเรานะครับกับเทพซิ่งนะครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้านะครับโต๊ะรับประกวดพระนั่นเองนะครับวันนี้เราก็เจอ FC 1คนนะครับที่เขาเรียกว่านำพระนะมาประกวดในงานนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเขาดีกว่าครับว่าเขารู้สึกยังไงและเขามาทำอะไรในงานนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชื่ออะไรครับ
ก๊อฟครับวงวิเศษสิริครับ
น้องก๊อฟวงวิเศษสิริวันนี้มาทำอะไรครับ
FC ครับ มาส่งพระเข้าประกวดครับผม
โอ้โห
มาร่วมกิจกรรมกับ พี่โยครับ
ทำไมมั่นใจว่ารุ่นนี้เราถึงชอบ แล้วก็ทำไมเราถึงตั้งหลักว่าเราจะเล่นรุ่นนี้ครับ
ครับ ถามว่าในการพระที่สร้างนะครับรายละเอียดสวยงามชัดเจนมากครับความคมชัดและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่โยทำได้เต็มที่ครับ
อ๋อเชื่อมั่นไหมขนาดไหนว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ลอง ไปได้ไกลครับ
ไปได้ไกลแน่นอนนะฮะ
แน่นอนครับผมปักหลักเล่นครับผม
เอาจริงๆเลยมีทั้งหมดกี่เหรียญตอนนี้
ตอนนี้มีไม่เยอะครับประมาณ150
150 เหรียญ
แต่หัวมีรองรับแน่นอนครับ
อ๋อมีคนรับแน่นอนเอาเป็นว่าแต่ละเหรียญที่คุณก๊อฟเก็บนะครับผมก็ขอซื้อนะเขาไม่ขายครับเขาบอกเขาไม่ขาย
ไม่ปล่อยครับมีไว้ขิงครับรุ่นนี้
มีไว้ขิงนโยบายแล้วว่าอะไรนะ
เทพซิ่งมีไว้เก็บมีไว้ขิงครับไม่มีไว้ขาย
นี่นะฮะขอบคุณน้องก๊อฟมากนะครับสวัสดีครับโอ้โหมาจากไหนครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ GTO ครับ
วันนี้คุณ GTO มาทำอะไรครับ
มาส่งเหรียญประกวดครับ
ส่งเหรียญประกวดส่งกี่เหรียญวันนี้
ครับพี่ ส่งเหรียญหนึ่งครับ
เหรียญหนึ่งคาดหวังยังไง ว่าจะได้แชมป์ไหม
ก็มีความคาดหวังอยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าเราตรวจสอบหลายองค์แล้วองค์เนี้ยทีเด็ดของฉันแหละฉันจะส่งประกวดแน่นอน
ครับพี่
เพราะฉะนั้นแล้วนะคุณ GTO คาดหวังว่าเหรียญที่เขาคัดสรรมาอย่างดีจะต้องได้แชมป์งานสมาคมรู้ไหมว่าในงานนี้สมาคมเนี่ยคืองานระดับประเทศ
ทราบอยู่ครับ
ทราบอยู่นะเพราะว่าเป็นงานที่เขาเรียกว่า
ครับพี่
เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศมาประกวดกันนั่นเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจไหมกับเหรียญนี้ที่ได้เข้าประกวดงาน
ครับ ก็รู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจเนาะว่าเราเลือกถูก
ใช่ครับ
เลือกเหรียญถูกเหรียญสวยไหม
ก็เป็นหลังรถลิลลี่ครับ
โอ้โหหลังรถเยลลี่
ครับพี่
อันนี้เป็นเหรียญที่คุณชื่นชอบที่สุด
ใช่ครับ
โอ้โหเพราะอะไรจะเป็นเหรียญเยลลี่บอก FC หน่อย
ก็มีเรื่องราวครับ
มีเรื่องราว
ใช่ มีเรื่องราว มีกิมมิกมาว่าเป็น
มีกิมมิคมี story อย่างเช่นเวลาส่องไปก็จะมีเรืองแสงซึ่งต้องบอกว่าเราพยายามที่จะไม่ออกหลังรถแต่เป็นการเขาเรียกเลี่ยงบาลีเพื่อทำให้
ใช่ ใช่
FC ทุกคนเนี่ยตอบโจทย์
ใช่ครับ
เพราะบางคนจริงๆแล้วทุกคนก็อยากได้หลังรถนะครับจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนครึ่งหนึ่งเนี่ยอยากได้หลังรถ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วอาจจะมีดราม่าที่คนไม่ชอบแต่เอาละเรื่องนั้นเราไม่พูดถึงเราพูดถึงว่าวันนี้ความรู้สึกของ
ครับ
FC ทุกคนที่ชอบเนี่ยก็คือความรู้สึกของเหรียญเยลลี่ซึ่งมันเป็นเราเรียกว่าปฏิวัติวงการพระเครื่อง
ใช่
นะครับที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยไม่จำเป็นอยู่ที่ศรัทธานะครับถ้าศรัทธาแล้วเนี่ยไม่ว่าเหรียญจะออกมารูปแบบอะไรก็ตามนะครับ ทุกคนก็จะชอบเหรียญที่ตัวเองชื่นชอบนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับดูอย่างวันนี้นะครับห้อยมา3เหรียญนี่โอ้โหสุดทุกเหรียญเลยนะโดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับนพเก้านะครับวันนี้ราคา 15,000 20,000 ไม่มีใครขายนะครับและเป็นเหรียญที่หายากนะวันนี้ด้วยนะครับ อยากขายไหมเหรียญนี้
ไม่ขาย
ไม่ขายแน่นอน
เทพซิ่งมีวิขิงไม่มีไว้ขายครับ
โอ้โหช้ำใจ FC ทุกคนมีกันหรือยังครับถ้าคุณอยากมีเหรียญเทพซิ่งเอาไว้ขิงก็ติดตามจัดเก็บเอานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ยังพอมีอยู่ลองไปตามหากันนะครับวันนี้ยังพอเช่าได้นะครับแต่อนาคตคงพูดถึงยากแล้วนะครับไปตามเก็บกันนะครับ และนี่นะครับคนข้างๆผมนะครับก็คือน้องชายผมเองนะครับชื่อไม้
ครับ สวัสดีครับ
พัทยานั่นเองนะฮะนี่ต้องบอกเลยนะครับเป็น FC ผมโดยตรงเลยนะครับและที่สำคัญเลยคือแก
ถูกครับ
มี เหรียญ ชุดนำเลิกอยู่ในมืออ๋อบางคนถามว่านำเลิกคืออะไร
เป็นไงพี่นำเลิกครับ
นำเลิกก็มีทองคำ
มีเนื้อเงิน
มีเนื้อเงิน
มีนวะด้วยชุดแถมอีกชุด
ไปแอบดูมาเนี่ย
ผมศึกษาผมเป็น FC พี่ครับ
ไปเช่ามาเท่าไหร่
ราคาเนี่ยบอกไม่ได้เดี๋ยว โดนลุมถึงหลังบ้าน
วันแรกเช่ามา 85,999 บาท
ถูกต้องครับพี่ครับ
เอาไป150,000
เก็บให้ลูกก่อน
เก็บให้ลูกก่อน ไม่ยอมขาย นี่นะฮะไม่ยอมขายไม่พอวันนี้นะครับคุณไม้เนี่ย เช่าเหรียญหลังรถไปหนึ่งลัง
ใช่ครับ
100,000 บาท
ถูกต้องครับ
นะ ขายไหม
ใจเย็นก่อนพี่
ใจเย็นก่อน
ลูกเล็กเมียเด็กครับ
นี่ผมบอกเลยผมเคยบอกนะครับว่าเหรียญเทพซิ่งเนี่ยหายจากตลาด15ลังเนี่ยก็อยู่กับคนพวกนี้แหละครับและที่สำคัญเลยนะครับของคุณไม้เนี่ยมีพระเก็บมากมายเลยนะครับกับเหรียญเทพซิ่งนั่นเอง
ใช่ครับ
คุณไม้เชื่อได้ยังไงว่าเหรียญเนี่ยคุณไม้จะเก็บ
ผมบอกอย่างนี้พี่โยครับ1เหรียญจำนวนสร้างน้อยมาก
จำนวนสร้างน้อยมาก
2เจตนาในการสร้างดีมากนะครับถวายเงินทั้งหมดให้กับหลวงพ่อคืนหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่2อย่างพอนะครับผู้สร้างแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
ครับ ครับ
นับคนในประเทศได้เลยดีกว่า
มีไหม
ผมว่าน่าจะพี่โยคนเดียวนะ <laughs> น่าจะคนเดียวเลยนะ
สร้างแล้วไม่เอาเงินเลยนะ
ใช่ครับแล้วมันเป็นทั้งศิลปะนะครับแต่ที่พี่โยเน้นบ่อยๆมังกรเนี่ยมันบิดตัวเหมือนมันมีชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยครับอนาคตเหรียญเป็นหมื่นแน่นอน
ใช่ โอ้โห
เนื้อทองแดงเนี่ยเป็นหมื่นแน่ๆ
นี่แน่นอนแล้วฮะพระอะไรก็ตามที่อยู่ในมือไม้นะฮะไม่หลุดแน่นอนถ้าสวยและทรงคุณค่าและที่สำคัญวัตถุประสงค์การจัดสร้างดีอย่างนี้ไม้ขอเก็บครับเป็น10
ใช่ครับ
ปีนะฮะเพราะนั้นไปคุยกันราคาหลวงปู่ทิมในปีหน้าใน10
ครับ
ปีข้างหน้า
ถูกต้องครับ
เพราะนั้นแล้ว
เราจะไม่เอาออกครับ
แล้ววันนี้มางานนี้มาทำอะไรครับ
เอาพระของพี่โยครับรุ่นเทพเจ้าแห่งความเมตตาครับ เนื้อทองคำเอามาประกวดครับ
เฮ้ย
อยากได้รางวัลกับเขาบ้างนะครับ
รางวัล รู้ไหมว่างานนี้คืองานอะไร
เขาบอกว่าเป็นงานประจำปีงานใหญ่พี่โยใช่ไหม
งานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ได้ที่ผู้ที่เรียกผู้เล่นพระต่างๆเนี่ยก็จะส่งเหรียญมาประกวด
ต้องมา โอ้โห
วันนี้นะครับผมขอให้คุณไม้นะครับได้แชมป์ก็แล้วกัน
สาธุครับพี่
นะฮะ ซึ่งผมไม่ใช่กรรมการนะฮะเดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าคุณไม้จะได้แชมป์หรือเปล่าครับไปครับ ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งงานนะครับสัมภาษณ์คนที่เป็น FC ผมนะครับรวมทั้งนะครับยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทุกๆรางวัลเลยก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญของผมนะฮะหรือเหรียญคนอื่นก็ตามนะครับผมก็จะแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับที่นำเหรียญมาประกวดในงานสำคัญ งานยิ่งใหญ่ของการประกวดพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมโยรัชดานะครับขอบคุณทุกคนนะครับและฝากติดตามต่อนะครับกับโยรัชดา FC ไปเรื่อยๆ เราจะมีข้อมูลดีๆนะครับ เรื่องสนุกสนาน เรื่องวิชาการและที่สำคัญนะครับ อาจจะมีการแจกรางวัลในช่องทางของผมด้วย ติดตามไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆครับ ขอบพระคุณมากครับ
ทำไมถึงมั่นใจหลวงพ่อพัดขนาดนั้น
เพราะผมนับถือท่านครับ ชอบมาเลยครับ
ครับ ก็เลยได้รู้จักพี่โยซึ่งเป็น
ครับดูในเพจอะไรครับผมใช่ครับ
ส่วนตัวมีรุ่นนี้เนี่ยครับ ส่วนตัวมีรุ่นนี้เนี่ยครับ
ยังเลยครับเนี่ยกำลังไล่ตามเก็บอยู่ครับ
พี่โยเขาบอกว่าอยากตามเก็บรุ่นนี้มียังมีให้ตามเก็บได้ไหมเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่มีเลย
โอ้หายากมากตอนนี้นี่ฮะคนนี้คลังแสงแล้ว
ยากครับเดี๋ยว พี่เขาไม่ปล่อยพี่นะชื่อหน่องครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรฮะ พี่หน่องนะฮะ
ครับผม
พี่หน่องเก็บพระจากไหนครับ
จาก พี่คนที่วัดไปด้วนเลยครับ
ครับ
พี่บิลลี่ครับ
ครับ
พี่เขาจะคอยบอกผมว่ารุ่นไหนมาไม่มาครับ
อ๋อเก็บพระเยอะมากเลยเชียงใหม่อยู่ตรงไหนอะพี่
ใช่ครับ อยู่ฮอดเลยครับ
ฮะ
ผมอยู่ฮอดครับ
ฮอดโอ้โหนี่ FC นะนี่พวกนี้ก็มีเยอะแยะตามเก็บได้ฮะแต่เขาจะขายมาไม่รู้ฮะ
อยู่กับแม่ห้องสอน
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในงานนะครับ แล้วก็มี FC ผมนะครับ เดินมาขอถ่ายรูปนะครับพอหันไปถามเนี่ยพี่ก็บอกว่าพี่ไงกฐินเดือนโอ้จำได้เลยจำได้เลยเพราะว่าพี่เข้าไปเขาและ F พระผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะที่เชื่อมั่นใน การไลฟ์พระของผมนะครับ แต่แน่นอนครับ ในเมื่อ FC มาเนี่ยและ FC บอกไม่มีเหรียญผมเนี่ยมันดูแล้วรู้สึกแบบขัดแย้งตัวเองมาก ซึ่งต้องบอกว่าแกบอกว่าแล้วผมจะไปเช่าที่ไหนล่ะครับ เพราะเวลาที่พี่โยไลฟ์กับเวลาที่แกว่างมันสวนทางกันนั่นเอง เวลาพี่โยไลฟ์จะตอนดึก3 ทุ่มแกจะทำงานอยู่นั่นเองนะครับเพราะนั้นเวลาจึงไม่ตรงกัน แต่วันนี้มีโอกาสแล้วครับที่ได้ครอบครองเหรียญเทพซิ่งของเรานั่นเองอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมอบนะครับ
ครับ
กรอบรูปพร้อมลายเซ็นผมนะครับนี่นะให้กับพี่ด้วยนะครับพร้อมลายเซ็นผมเลยนะฮะอันนี้ด้วยน้ำใจผมเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็เตรียมเหรียญเทพซิ่งนะครับ ไว้ให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ มอบให้กับพี่เขาด้วยนะ ถือว่าเป็นของชำร่วยที่ผมมอบให้กันแล้วกันนะครับ พี่ขอบคุณมากพี่มากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
นะฮะแล้วหวังว่าพี่นะไปตามเก็บเอาเองตามเพจนะผมไม่มีแล้วฮะ
ขอบคุณมากครับ ใช่
ตะกี้ FC มาถ่ายรูปด้วย พี่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะพี่เหรอก็ถ่ายรูปมอบโปสเตอร์
พี่ทำอะไร
แล้วก็กรอบให้
ให้เลย ให้เลย
เลย
เขาเป็นใครอ่ะ
ให้แบบคือเขาชอบชื่นชอบเรานะครับเขาก็อยากถ่ายรูป
เดี๋ยว เขาเป็นใครพี่รู้จักเขามาก่อนเปล่า
ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเลย มา
ไม่รู้จักก็ให้ไปเลย
ให้เลยให้ทุกคนแล้วฮะมาเพื่อให้ฮะแต่จริงๆก็บอกว่าวันนี้ตั้งแต่เข้ามานะครับ ตั้งแต่ไอคนที่กาดที่เฝ้าเราแล้ว เขาก็รู้จักเราแล้วเขาบอกเขาเป็น FC แล้วเราก็เลยบอกแจกเหรียญเทพซิ่งเข้าไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้ด้วยใจนะฮะอยากจะให้นั่นเองนะครับ